สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองโรงเรียนอนุบาลธิดาเมตตาธรรมพัทลุงทุกคน สำหรับวันนี้ครูก็จะมาสอนวิชาสุขศึกษา หน่วยการเรียนรู้ที่สามบทที่สี่ เรื่องบาดเจ็บเจ็บป่วยนะครับซึ่งวันนี้สัปดาห์นี้ ก็เป็นชั่วโมงที่สองของการเรียนรู้ในเรื่องการบาดเจ็บและเจ็บป่วยนะครับ สำหรับวันนี้จะมีสาระอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ กันเลยนะครับ โรคหรืออาการเจ็บป่วยที่ควรรู้นะครับในเนื้อหา ในบทเรียนของนักเรียนชั้นป สอง นะครับก็จะได้แก่ หนึ่ง โรคไข้หวัดนะครับ สอง โรคตาแดงนะครับ สาม โรคอุจจาระร่วงนะครับนี่คืออาการเจ็บป่วยหรือโรคที่เราจะได้เรียนนะครับ ทั้งสามโรคนะครับเราควรที่จะทราบนะครับ อะไรบ้างในเบื้องต้นนะครับในเรื่องที่สำคัญของแต่ละโรคเมื่อเราได้เรียนนะครับก็คือ หนึ่ง เราต้องทราบสาเหตุของโรคว่ามันเกิดจากอะไรเพื่อจะได้ป้องกันนะครับสอง อาการของโรคที่เราเป็นนะครับ บางครั้งเรามีอาการขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้รู้ว่าอ๋อเราน่าจะเป็นโรคนั้นโรคนี้เพื่อจะรักษาได้ถูกวิธีนะครับสาม การดูแลตัวเองนะครับการรักษานะครับในเบื้องต้นด้วยตัวเองเพื่อให้เราหายจากโรคได้ดีขึ้นนอกจากการไปหาหมอทานยาตามที่หมอบอกแล้วก็ควรที่จะดูแลรักษาตัวเองในเบื้องต้นได้ด้วยนะครับ แล้วก็สี่นะครับการป้องกันนะครับไม่ให้เป็นโรคต่างๆเพราะฉะนั้นนะครับทั้งสี่ประเด็นนี้ เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ที่นักเรียนควรรู้นะครับเมื่อเรียนจบทั้งสามโรคนี้นะครับ หนึ่ง โรคไข้หวัดนะครับเดี๋ยวเราจะมาศึกษาเรียนรู้กันนะครับว่าไข้หวัดมันมี สาเหตุจากอะไรอาการเป็นอย่างไรการดูแลรักษาและการป้องกันมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับไข้หวัดนะครับก็เป็นโรคที่พบได้ในทุกฤดูกาลนะครับโดยเฉพาะช่วงฤดูฝนฤดูหนาวนะครับ เกิดได้กับนักเรียนทุกคนนะครับทุกเพศทุกวัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัยทารกวัยเด็กนะครับวัยเรียนวัยรุ่น วัยผู้ใหญ่หรือวัยชราทุกคนก็สามารถเป็นไข้หวัดได้นะครับ ส่วนมากไข้หวัดก็จะเป็นกับผู้ที่ไม่รู้จักดูแลรักษานะครับป้องกันร่างกายนะครับหรือผู้ที่มีร่างกายอ่อนแอเพราะว่าไม่ค่อยออกกำลังกายนะครับไม่ค่อยรู้จักการดูแลตัวเองนะครับ เรามาดูสาเหตุนะครับสาเหตุของโรคไข้หวัดนะครับว่า สาเหตุอะไร ที่ทำให้เราเป็นไข้หวัดนะครับ ไข้หวัดนะครับมีสาเหตุจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะครับ เชื้อไวรัสนะครับก็คือเชื้อจุลินทรีย์นะครับ เชื้อโรคนั่นเองนะครับ ที่เข้าไปยังร่างกายของคนเราแล้วไปทำลายเซลล์ต่างๆของร่างกายทำให้ร่างกายเราอ่อนแอลงนะครับ เราก็เริ่มมีอาการเจ็บป่วยเป็นไข้ต่างๆ ก็แล้วแต่ว่าเราได้รับเชื้ออะไรเข้าไปนะครับ ถ้าเป็นโรคไข้หวัดก็แสดงว่าได้รับเชื้อไวรัสไข้หวัดนะครับ บางชนิดเข้าไป ซึ่งเชื้อไวรัสไข้หวัดนะครับมีหลายชนิดมาก แต่ที่พบบ่อยก็คือนะครับ เชื้อไวรัสที่ชื่อว่าไรโนไวรัสนั่นเองนะครับ ส่วนสาเหตุอื่นๆ หรือว่าปัจจัยอื่นๆที่ทำให้เรา นะครับเป็นโรคไข้หวัดนะครับ ติดต่อจากผู้ที่เป็นโรคไข้หวัดได้นะครับ ก็คือนะครับหนึ่งนะครับการคลุกคลีกับผู้ป่วยนะครับ เพราะว่าโรคไข้หวัดเป็นโรคติดต่อใช่ไหมครับ ถ้าเราไปเยี่ยมผู้ป่วยนะครับ ไปใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่เขาเป็นโรคไข้หวัดอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราไปอยู่ใกล้ไปสัมผัสกับสิ่งของเครื่องใช้ที่เขา ใช้ที่ผู้ป่วยใช้นะครับ หรือจากที่ผู้ป่วยเป็นไข้หวัดไอหรือจามนะครับ มาโดนเรานะครับละอองน้ำลายจากที่เขาจามหรือ ไอนะครับ ถ้าเขาไม่ป้องกัน เชื้อไวรัสก็จะลอยมา แล้วก็ทำให้ สัมผัสที่เราแล้วทำให้เป็นสาเหตุที่ เราได้รับเชื้อไวรัส แล้วเราก็ป่วยเป็นไข้หวัดได้ นะครับ บางครั้งเราไปเยี่ยมผู้ป่วยไปเยี่ยมญาติที่โรงพยาบาลนะครับ แล้วเราไปสัมผัสกับ ผู้ป่วยนะครับ ของใช้ที่นอนนะครับ ผ้าห่มนะครับ ในโรงพยาบาลก็มีเชื้อโรคมากอยู่แล้ว จะทำให้เราป่วยนะครับ เป็นสาเหตุที่ทำให้เราป่วยเป็นไข้หวัดนะครับ ติดจากผู้ผู้ป่วยได้นะครับ หรือจากการที่เราไปใช้ของใช้นะครับต่างๆ ร่วมกับผู้ป่วยนะครับ ผ้าเช็ดหน้านะครับ แก้วน้ำเราไปสัมผัสนะครับ หรือสิ่งของอื่นๆนะครับ ที่มีนะครับ น้ำมูกน้ำลายนะครับของผู้ป่วยนะครับ ติดอยู่กับของใช้ เพราะบางทีผู้ป่วยก็ไม่ดูแลตัวเองนะครับ บางทีจามแล้วเอามือไปปิดไว้นะครับ แล้วก็มีน้ำลายที่มือ แล้วเขาก็ไปจับไปโดนสิ่งของต่างๆไว้ ซึ่งเราไม่รู้เราก็มาหยิบใช้ต่อเลยนะครับ เชื้อไวรัสก็จะติด นะครับ มากับเราทำให้เป็นสาเหตุของโรคไข้หวัดได้อีกด้วยนะครับ ต่อไปอาการนะครับ อาการของผู้ป่วยที่เป็นไข้หวัดนะครับ ส่วนมากแล้วนะครับก็จะมีไข้นะครับ แน่นอนเลยนะครับ ไข้หวัดส่วนมากก็จะมีไข้นะครับ ส่วนมากอุณหภูมิในร่างกายนะครับ ผู้ที่มีไข้หวัดนะครับ ก็จะมีอุณหภูมิที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสขึ้นไปนะครับ แสดงว่าเราเริ่มมีไข้หวัดแล้วนะครับ ถ้าอุณหภูมิในร่างกายนะครับ ยิ่งสูงนะครับ ก็จะยิ่งอันตรายครับ แสดงว่าร่างกายของเรานะครับ ได้รับเชื้อไข้หวัดเข้าไป ในปริมาณมาก หรือร่างกายเราอ่อนแออยู่แล้วนั่นเองนะครับ ไม่มีภูมิต้านทานนะครับ ก็จะเป็นอันตรายต่อชีวิตถ้าไข้เราสูงมากนะครับ การวัดไข้นะครับ ก็สามารถวัดได้โดยประหลอดนะครับ นักเรียนเคยเห็นไหมครับ ตามรูปภาพนะครับ ที่มีขีดสีแดงๆขึ้นมานะครับ แล้วก็มีตัวเลขนะครับ ใช้วัดไข้นะครับ วัดอุณหภูมิตามร่างกาย ซึ่งส่วนมากแล้วก็จะวัดนะครับที่รักแร้นะครับ เราคีบเอาไว้นะครับ หรืออมเอาไว้นะครับ ก็จะวัดอุณหภูมิ นะครับ ในร่างกายได้ดีกว่าส่วนอื่นๆนะครับ ก็จะรู้ว่าไข้เราสูงขนาดไหนจะได้รีบรักษานะครับ แสดงว่าโรคไข้หวัดเนี่ยอาการก็มีไข้แน่นอนนะครับ ต่อไปนะครับ อาการที่มักเกิดบ่อยนะครับ กับผู้ที่เป็นไข้หวัดนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็อาจจะ มีไม่เหมือนกันนะครับ ก็ได้แก่นะครับ ไอนะครับ เจ็บคอนะครับ มีน้ำมูกนะครับ น้ำมูกไหลนะครับ ปวดศีรษะนะครับ ปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ อาการเหล่านี้มักจะเป็นกับผู้ที่เป็นไข้หวัดนะครับ แต่บางคนก็อาจจะ ไม่เจ็บคอเท่าไหร่นะครับ ไออย่างเดียว บางคนก็ไม่ได้ปวดเมื่อยตามร่างกาย ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ อันนี้เป็นอาการทั่วๆไป ให้เราสังเกตถ้าเรามีอาการแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บ เอ๊ะ เราเป็นโรคไข้หวัดไหม เราก็ต้องรีบไปหาหมอนะครับ ไม่ต้องรอช้านะครับ ถ้าที่บ้านนักเรียนมีประหลอดวัดไข้ได้นะครับ เราก็วัดไข้ด้วยตัวเองก่อน ก็ได้นะครับ พอวัดไข้แล้วถ้ารู้สึกมีไข้นะครับ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาขึ้นไป เราก็ไปหาหมอได้เลยนะครับ ต่อไปการดูแลรักษาเมื่อเราเป็นไข้หวัดนะครับ การดูแลรักษานะครับ บางเรื่องเราก็สามารถทำด้วยตนเอง บางเรื่องก็ให้พ่อกับแม่ช่วยดูแลเรานะครับ หนึ่งแน่นอนนะครับ เมื่อเป็นโรคไข้หวัดเราก็ต้องทานยานะครับ ทานยาเราก็ต้องไปหาหมอนะครับ หาหมอที่โรงพยาบาลมาแล้วหมอก็ให้ยามานะครับ ยาลดไข้นะครับ สำหรับโรคไข้หวัดนะครับ ก็คือยาลดไข้นะครับ พาราเซตามอลนั่นเอง คำว่าพาราเซตามอลนั้นคือเป็น เป็นยาในประเภทที่ใช้ลดไข้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกทานยาให้ถูก ถ้านักเรียนเป็นไข้หวัดขึ้นมา นักเรียนมียาลดไข้แล้วยังนะครับ มียาพาราเซตามอลแล้วยังนะครับ นักเรียนต้องทานให้ตรงเวลานะครับ ถูกต้องตามที่หมอแนะนำมานะครับ ซึ่งยาพาราเซตามอลนะครับก็จะมีทั้งชนิดน้ำและเม็ดนะครับนักเรียนที่รับประทานยาเม็ดไม่ได้นะครับนักเรียนในวัยเด็ก เด็กเล็กเนี่ยจะมียาชนิดน้ำด้วยนะครับที่เป็นขวดน้ำนะครับ ใครที่ทานยาเม็ดได้แล้วนะครับก็ทานเป็นเม็ดได้ก็แล้วแต่นะครับแต่โดยส่วนมากในวัยนักเรียนป สอง น่าจะเป็นยาน้ำนะครับ ต่อไปนะครับการดูแลนะครับเพื่อให้ไข้ของเราหายเร็วขึ้นนอกจากทานยาก็คือควรเช็ดตัวบ่อยๆนะครับเช็ดด้วยน้ำธรรมดานะครับไม่ต้องใช้น้ำ ไม่ต้องใช้น้ำอุ่นนะครับไม่ต้องใช้น้ำเย็นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วการเช็ดตัวนะครับเช็ดเพื่อให้อุณหภูมิในร่างกายของเราที่มันมีไข้ นะครับร่างกายด้านในของเราเนี่ยมันจะร้อนนะครับมีความร้อนซึ่งมันเสี่ยงต่อการช็อกเสียชีวิตเนี่ยเราควรใช้น้ำธรรมดาเช็ดนะครับที่ผิวหนังรอบนอกเพื่อดึงเอาความร้อนจากในร่างกายนะครับให้มันลดลงให้เร็วที่สุดนะครับโดยเฉพาะนะครับการเช็ดที่ถูกวิธีนะครับเราควรมีผ้าสัก สามสี่ ผืนนะครับผืนหนึ่งก็เอาเช็ดนะครับบริเวณ ตามตัวต่างๆนะครับให้ทั่วเช็ดตวนขนนะครับเช็ดตวนรูขุมขนนะครับ ก็จะช่วยลดไข้ได้ดีขึ้นเพราะว่ารูขุมขนเราจะเปิดนะครับระบายความร้อนในอากาศในระบายความร้อนในร่างกายได้ดีขึ้นนะครับให้เราเช็ดนะครับตวนรูขุมขนนะครับยกตัวอย่างเช่นเช็ดจากปลายแขนขึ้นมาที่ต้นแขนอันนั้นเราเรียกว่าการเช็ดตัวนะครับตวนรูขุมขนนะครับเพื่อลดอุณหภูมิในร่างกายได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ผ้าที่เหลือนะครับ จุ่มน้ำบิดน้ำหมาดๆนะครับ บิดให้ผ้าให้พอหมาดๆแล้วก็ตั้งไว้ที่หน้าผากนะครับแล้วก็คีบไว้ที่รักแร้ทั้งสองข้างเพราะว่าส่วนนี้นะครับความร้อนจะมีสูงนะครับ ในส่วนของหน้าผากปัจจุบันก็จะมีเจลลดไข้ที่ติดที่หน้าผากสำหรับเด็กนะครับก็จะช่วยลดไข้นะครับได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการเช็ดตัวก็ถือว่าสำคัญนะครับ ต่อไปนะครับนักเรียนที่ มีน้ำมูกนะครับ ด้วยเมื่อเราเป็นโรคไข้หวัดนะครับถ้าเรามีน้ำมูกร่วมด้วยนะครับเราก็สามารถทานยาลดน้ำมูกนะครับสำหรับเด็กก็เป็นชนิดน้ำนะครับ ถ้าเด็กโตขึ้นมานะครับก็จะเป็นชนิดเม็ดนะครับเราเรียกว่ายาโคลเฟนิรามีนก็คือยายาแก้แพ้นะครับลดน้ำมูกได้นั่นเองนะครับ ถ้านักเรียนไม่มีอาการที่มีน้ำมูกนักเรียนก็ไม่ต้องทานนะครับเลือกทานเฉพาะอาการที่เป็นเมื่อเราเป็นหวัดนะครับอาการแต่ละคนก็จะต่างกันนะครับ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับร่างกายเราอ่อนแอตอนนี้เราต้องการพักผ่อนนะครับ ดื่มน้ำอุ่นๆนะครับสำหรับผู้ป่วยเป็นไข้หวัดโดยเฉพาะคนที่เจ็บคอนะครับไอไม่ควรกินน้ำเย็น ไม่ควรดื่มน้ำเย็นนะครับควรที่จะดื่มน้ำอุ่นจิบทีละนิดเรื่อยๆนะครับ ในแต่ละวันนะครับให้เราหายเจ็บคอได้ดีขึ้นเร็วขึ้นนะครับ ไม่ควรออกกำลังกายหรือทำงานหนักในช่วงนี้เพราะร่างกายอ่อนแอนะครับจะทำให้เสี่ยงต่อการที่เราอาจจะ เป็นลมหมดแรงล้มลงนะครับ ก็อันตรายต่อชีวิตของเรานะครับให้เราพักผ่อนก่อนนะครับดูแลตัวเองก่อนนะครับ ควรทานอาหารนะครับบางคนพอเป็นไข้หวัดแล้วไม่ยอมทานอาหารเพราะว่าถ้าไม่ทานอาหารร่างกายก็จะขาดสารอาหารในช่วงนั้นซึ่งช่วงที่ร่างกายอ่อนแออยู่แล้วเราก็ควรที่จะทานถึงแม้ว่าเราไม่ไม่ค่อยอยากทานเท่าไหร่เวลาคนที่ป่วยเป็นหวัดเราก็เลือกทานอาหารที่มันย่อยง่ายกินง่ายนะครับยกตัวอย่างเช่นข้าวต้มหรือโจ๊กนะครับก็ควรทานเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องทานยาด้วยนะครับซึ่งพอพอทานยาเนี่ยส่วนมากยาที่ใช้นะครับรักษาอาการไข้หวัดก็จะทานหลังอาหารถ้าเราไม่กินอาหารเลยแล้วก็ทานยาเข้าไปก็ผิดวิธีการดูแลรักษาตัวเองนะครับ ต่อไปนะครับ การป้องกันนะครับก็ถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับการป้องกันโรคไข้หวัดนะครับก็ป้องกันทั้งตัวผู้ป่วยเองนะครับผู้ป่วยที่เป็นไข้หวัดเองก็ต้องรู้จักป้องกันนะครับด้วยการดูแลรักษาตัวเองอยู่ที่บ้านนะครับไม่แพร่เชื้อไปยังคนอื่นให้ติดเชื้อไข้หวัดจากเรานะครับควรอยู่บ้านดูแลตัวเองให้หายดีก่อนนะครับถ้ามีผู้มาเยี่ยมก็ควรที่จะ มีผ้าปิดปากนะครับปิดจมูกนะครับเพื่อลดการแพร่เชื้ออันนี้ขึ้นอยู่กับตัวผู้ป่วยเองนะครับ ต่อไปผู้อื่นนะครับก็ต้องดูแลป้องกันนะครับ ผู้อื่นก็ต้องป้องกันไม่ให้ติดเชื้อไข้หวัดจากผู้ป่วยด้วยเช่นกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ สัปดาห์ละ สามถึงสี่ ครั้งนะครับ ครั้งละประมาณ สามสิบ นาทีเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงคนที่ออกกำลังกายส่วนมากจะไม่ค่อยป่วยเป็นหวัดบ่อยเท่าไหร่นะครับ กินอาหารให้ครบห้าหมู่อาหารที่มีประโยชน์นะครับถูกต้องตามสัดส่วนที่พอดีนะครับเพื่อให้ร่างกายเราได้รับสารอาหารที่เพียงพอที่ครบห้าหมู่นะครับจะทำให้ร่างกายสมบูรณ์นะครับแข็งแรงนะครับมีภูมิต้านทานโรคด้วยนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอร่างกายจะได้ไม่อ่อนเพลียนะครับโดยเฉพาะกลางคืนควรนอนหลับอย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงตื่นมาจะได้สดชื่นนะครับสมองปลอดโปร่งนะครับ หลีกเลี่ยงการสัมผัสสิ่งของหรือการคลุกคลีกับผู้ป่วย แต่ถ้าจำเป็นก็ต้องรู้จักการป้องกัน นักเรียนก็ต้องสวมแมสโดยเฉพาะตอนนี้นะครับ ถ้านักเรียนไปเยี่ยมผู้ป่วย นักเรียนก็ต้องสวมแมสแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์นะครับพกพานะครับ ล้างมือโดยทันที เพราะว่าบางทีเชื้อโรคนะครับ ที่ติดอยู่กับที่ต่างๆเราไม่รู้นะครับ เราก็ต้องป้องกันโดยทันทีนะครับ การเยี่ยมผู้ป่วยเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ว่าก็ต้องป้องกันเยี่ยมได้ แต่ต้องระมัดระวังไม่คลุกคลีแล้วก็ต้องป้องกันนะครับ ควรรู้จักการสวมแมสเป็นประจำโดยเฉพาะตอนนี้นะครับ บางทีผู้ป่วยเองนะครับ ถ้าไอจามแล้วไม่ปิดปากปิดจมูกนะครับ เชื้อโรคก็จะกระจายไปในอากาศ เราก็ต้องมีผ้านะครับ ปิดปากปิดจมูกเวลาไอจามหรือใส่แมสนะครับ สวมแมสนะครับ ส่วนคนอื่นนะครับ คนอื่นก็สวมแมสได้เช่นกันนะครับ ถ้าทุกคนทั้งผู้ป่วยและผู้อื่นนะครับ คนอื่น สวมแมสป้องกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็จะช่วยลดนะครับการแพร่เชื้อของไข้หวัดได้มากขึ้นนะครับ ล้างมือบ่อยๆนะครับให้สะอาดนะครับด้วยสบู่เหลวล้างมือนะครับ ไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วยโดยเฉพาะผ้าเช็ดหน้านะครับ เด็กๆมีผ้าเช็ดหน้านะครับ บางคนที่โรงเรียนยืมของเพื่อนมาใช้นะครับ ก็ไม่ได้ต้องใช้ผ้าเช็ดหน้าตัวเองเพื่อเป็นการป้องกันไข้หวัดนะครับ เพราะว่าผ้าเช็ดหน้าของเพื่อนบางทีมีน้ำมูกน้ำลายติดมาเราเอามาใช้ก็เป็นสาเหตุให้เรานะครับเป็นโรคไข้หวัดได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่นนะครับ ต่อไปโรคที่สองนะครับที่เราจะเรียนนะครับก็คือโรคตาแดงนะครับ โรคตาแดงก็เป็นโรคที่เกิดได้กับทุกคนเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะในวัยเด็กนะครับในวัยเรียน เพราะว่าไม่ค่อยระมัดระวัง แล้วก็บางคนไม่รู้สาเหตุด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะครับ สาเหตุของโรคตาแดงนะครับ โรคตาแดงนักเรียนรู้จักนะครับ ก็จะมีตานะครับที่เป็นสีแดงๆนะครับจากปกตินะครับ ที่ตาขาวของเรามันก็ไม่ได้มีสีแดง แล้วมันเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วก็เจ็บนะครับ นักเรียนรู้จักใช่ไหมครับ อ่านะครับ เจ็บตาตาแดงนะครับ สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ ก็คือเยื่อบุตาขาวเกิดการอักเสบนะครับ อักเสบติดเชื้อนะครับ หรือเกิดจากการขยายตัวของเส้นเลือดฝอยในดวงตาของเรานะครับ มีเส้นเลือดด้วยนะครับ นะครับ เกิดจากเชื้อไวรัสก็ได้นะครับ หรือบางครั้งก็เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย แต่ส่วนมากจะติดจากเชื้อไวรัสมากกว่านะครับ โรคตาแดงนะครับ อาการของโรคตาแดงนะครับ ถ้าใครเคยเป็นนะครับ อาการของมันก็คือนะครับ ปวดนะครับที่ตานะครับ ระคายเคืองตานะครับ นักเรียนดูตัวอย่างนะครับในรูปภาพนะครับ นี่คืออาการของโรคตาแดงนะครับ ระคายเคืองตา มีน้ำตาไหลนะครับ ค่อนข้างบ่อยมากเลยนะครับ มีขี้ตานะครับ มีขี้ตาแล้วเรารู้สึกระคายเคืองแล้วเราก็ขยี้ตา ซึ่ง ซึ่งไม่ควรที่จะที่จะขยี้ตานะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ตาของเราอักเสบระคายเคืองมากขึ้นนะครับ ไม่ควรขยี้ตานะครับ อาการของโรคตาแดงส่วนมากก็จะมีประมาณนี้นะครับ ระคายเคืองปวดรอบรอบตานะครับ มีน้ำตาไหลนะครับ มีขี้ตานะครับ ตาขาวเนี่ยจะมีลักษณะเป็น เป็นผื่นแดงเหมือนกับเส้นเลือดฝอยแตกนะครับ ในดวงตาของเรานะครับ การดูแลรักษานะครับ โรคตาแดงนะครับ ไม่ใช้มือขยี้ตาเมื่อรู้สึกระคายเคืองนะครับ ห้ามใช้มือขยี้นะครับ ควรใช้ยานะครับ หยอดตานะครับ ที่หมอเขา แนะนำมานะครับ ให้เราใช้นะครับ ว่าเราต้องใช้หยอดตายังไงนะครับ วันละกี่ครั้งนะครับ เพื่อเป็นการทำความสะอาด นะครับ ดวงตาของเรานะครับ ให้เราหายจากโรคตาแดงได้นะครับ เร็วขึ้นนะครับ ควรมีผ้าเช็ดหน้านะครับ เช็ด นะครับ เมื่อเรามีน้ำตานะครับ ไหลออกมานะครับ ไม่ควรใช้มือขยี้ตานะครับ ควรผ้าเช็ดหน้าของเราเองหรือผ้าทิชชู่นะครับ ไม่ควรให้สัมผัสกับผู้อื่นนะครับ เพราะว่าโรคตาแดงเนี่ยติดต่อได้โดยการที่ผู้อื่นมาสัมผัสโดนนะครับ น้ำตาของเรานะครับ จากการที่ใช้ผ้าเช็ดหน้าร่วมกันนะครับ ล้างมือให้สะอาดบ่อยๆนะครับ บางทีเรามาจับที่ตาของเรานะครับ แล้วมีเชื้อโรคอย่างอื่นอยู่ด้วยที่มือเนี่ยก็จะทำให้ตาของเรายิ่งหายช้า เกิดการติดเชื้ออักเสบมากขึ้นนะครับ เราก็ต้องล้างมือบ่อยๆนะครับ ก่อนที่เราจะเช็ด รอบดวงตาของเรานะครับ นอนหลับพักผ่อนนะครับ พักสายตานะครับ หลับตานะครับ ไม่ควรนะครับ ดูทีวีนะครับ เพราะว่ามันมีแสงจ้าทำให้เรารู้สึกแสบตานะครับ หรือมือถือของเราด้วยนะครับ ไม่ควรเล่น ควรหยุดก่อนนะครับ ควรพักผ่อนก่อนให้หายดีก่อนนะครับ ไม่งั้นตาของเราก็จะ แดงอยู่แบบนี้แล้วก็หายช้านะครับ ถ้าเราไม่รู้จักการดูแลตัวเองครับ ต่อไปการป้องกันนะครับ การป้องกันโรคตาแดงนะครับ มีอยู่หลักๆสองวิธีก็คือหนึ่งนะครับ ไม่สัมผัสโดนนะครับน้ำตานะครับ ของผู้ป่วยนะครับ บางทีผู้ป่วยใช้มือขยี้ตานะครับ แสดงว่าผู้ป่วยก็ไม่รู้จักการป้องกันตนเองด้วย แล้วก็ที่มือก็มีน้ำตาอยู่แล้วเราก็ไปจับมือเพื่อนแล้วเราก็มาโดนตารอบๆตาของเราก็จะติดนะครับ ทำให้เป็นโรคตาแดงได้นะครับ หรือการที่เราไปเอาผ้าเช็ดหน้าของเพื่อนนะครับ มาใช้เช็ดหน้าของเราต่อนะครับ ก็จะทำให้เราเป็นโรคตาแดงได้ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรใช้ของนะครับ โดยเฉพาะผ้าเช็ดหน้าร่วมกับผู้ป่วยโรคตาแดงนะครับ ต่อมานะครับ ที่สำคัญก็คือนะครับ ไม่ควรให้แมลงหวี่นะครับตอมนะครับบริเวณขนตารอบๆดวงตาของเรา เพราะบางครั้งแมลงหวี่เนี่ยนะครับ มักจะชอบตอมผู้ป่วยที่เป็นโรคตาแดง พอมันตอมเสร็จนะครับ เชื้อ เชื้อโรคนะครับ ก็ติดมากับตัวแมลงหวี่นะครับ พอติดมากับแมลงหวี่นะครับ เชื้อโรคเชื้อไวรัสนั้นก็บินมาตอมที่ตาของเรานะครับ แค่นิดเดียว ก็จะทำให้เราติดเชื้อไวรัสตัวนั้น ก็จะทำให้เป็นโรคตาแดงได้ เพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่ามีแมลงหวี่นะครับ มาบินเราก็ต้องปัดออกนะครับ ไม่ให้มันตอมรอบดวงตาของเรา แสดงว่าโรคตาแดงไม่สามารถติดต่อได้จากการที่เรามองตากันเฉยๆ นั่งดูกันเฉยๆนะครับ แบบนั้นไม่ติดนะครับ บางคนเข้าใจว่าการที่ไปจ้องมองดูดวงตาของคนเป็นโรคตาแดงจะทำให้เราติดด้วย ที่จริงไม่ใช่นะครับ สาเหตุหลักๆก็คือนะครับ สองสาม อย่างนี้ก็คือการที่ไปสัมผัสนะครับ น้ำตานะครับ ไปคลุกคลีกับผู้ป่วยนะครับ โดยตรง การใช้ผ้าเช็ดหน้าผืนเดียวกัน การที่แมลงหวี่มาตอมดวงตานะครับ อันนี้คือเป็นสาเหตุนะครับหลักๆ เพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันสามอย่างนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เรื่องการบาดเจ็บและเจ็บป่วยนะครับ ชั่วโมงที่สองนะครับ วันนี้ไม่มีการบ้านนะครับ เพราะว่าเรายังศึกษาโรคต่างๆ และก็การบาดเจ็บยังไม่จบบทเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีการบ้านนะครับ นักเรียนไม่ต้องทำมาล่วงหน้านะครับ ไม่ต้องส่งมาก่อน บางคนไม่ได้ดูวิดีโอหรือดูแล้วนะครับ ไม่ฟังคุณครูตอนจบนะครับ ครูก็จะบอกว่าไม่มีการบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนปฏิบัติตามด้วยนะครับ ถ้ามีการบ้านครูจะสั่งนะครับในคลิป เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ชั่วโมงการเรียนนะครับ วิชาสุขศึกษานะครับ เรื่องการบาดเจ็บเจ็บป่วยนะครับ ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ให้นักเรียนดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ